คืนที่สองของอาจารย์ใหญ่ สวัสดีครับ ผมชื่อฟิล์ม ตอนเรียนแพทย์ปี 3 พวกเราจะมีวิชาที่เรียกว่ากายวิภาค หรือ Anatomy และในห้องเรียนของเรานั้น มีอาจารย์ผู้ไม่พูด เราเรียกพวกท่านว่า อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่คือร่างของผู้เสียชีวิตที่อุทิศตัวเพื่อการเรียนแพทย์ บางท่านไม่มีญาติ บางท่านลงชื่อไว้ก่อนเสียชีวิต และบางท่านไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร ผมอยู่กลุ่มที่ 4 ดูแลโต๊ะหมายเลข 5 อาจารย์ใหญ่ของเราคือผู้ชายรูปร่างสูง ผิวคล้ำ มีรอยแผลที่หน้าอกด้านขวา ไม่รู้ประวัติ แต่เราทุกคนให้ความเคารพ ทุกเย็นหลังเลิกเรียน จะมีการจัดอุปกรณ์ พับฝ้า เก็บน้ำยารักษาร่าง และหนึ่งในหน้าที่ของผม คืออยู่เฝ้าโต๊ะ เป็นเวรกลางคืน คืนแรกไม่มีอะไร ผมนั่งตรวจ list อุปกรณ์ เรียงมีดผ่าตัด เก็บถุงมือ กลิ่นในห้องไม่หอม แต่มันชินไปแล้ว มีเสียงพัดลมกับเสียงเรไรด้านนอก ผ้าคลุมบนโต๊ะหมายเลข 5 นิ่ง ไม่มีอะไรผิดปกติ จนกระทั่ง คืนที่สอง ผมเข้าห้องตอนเกือบ1 ทุ่ม อากาศในห้องเย็นกว่าเดิม ทั้งที่ตั้งอุณหภูมิเท่าเดิม ขณะที่ผมเดินไปจัดของตรงโต๊ะหลังสุด ผ้าคลุมบนโต๊ะหมายเลข 5หล่นลงมาเอง เหมือนมีลม หรือคนดึง ผมเดินกลับไปดู แขนของอาจารย์ใหญ่ขยับมาข้างโต๊ะเล็กน้อย ผมนิ่ง มือเย็นเฉียบ ขนลุกตั้งไปถึงต้นคอ ผมหยิบผ้าขึ้นมาคลุมใหม่ แล้วพูดเบาๆ ขอโทษครับอาจารย์ ผมจะจัดให้เรียบร้อยครับ คืนนั้นผมรีบเก็บของเร็วผิดปกติ ก่อนจะเดินไปปิดไฟ ในจังหวะที่ผมหันหลังให้โต๊ะ ผมได้ยินเสียง ขอบใจ เสียงผู้ชายแก่ เบามาก แต่ชัดเจน ผมหยุดทันที ไม่กล้าหันกลับไป แต่เสียงฝีเท้าจากด้านในห้อง เดินตามหลังมา ขอบใจ ที่ไม่ทิ้งฉันไว้คนเดียว ผมเดินเร็วขึ้น ประตูห้องเปิดยากกว่าปกติ ราวกับมีแรงถ่วงอยู่หลังบานไม้ พอออกมาได้ ผมวิ่งไม่เหลียวหลัง แล้วไม่กลับเข้าไปในห้องนั้นอีกเลยคืนนั้น วันรุ่งขึ้น ผมเล่าให้เพื่อนฟัง มีคนหนึ่งบอกว่า เคยมีรุ่นพี่เจอแบบนี้ และเขาหายไปก่อนเรียนจบ พวกเราขำ แต่ไม่สนิทใจ คืนสุดท้ายก่อนปิดเทอม อาจารย์เรียกผมไปพบ บอกว่าอาจารย์ใหญ่บนโต๊ะหมายเลข 5 จะต้องถูกเคลื่อนย้ายกลับไปฝังตามสัญญาของผู้บริจาค อาจารย์ถามว่า คืนนี้อยู่ส่งอาจารย์ได้ไหม ผมนิ่ง แต่ตอบว่า ได้ครับ ผมนั่งในห้องนั้นคนเดียวอีกครั้ง ไม่มีเสียง ไม่มีลม ไม่มีอะไรขยับ ผมนั่งคุยกับอาจารย์เบาๆ เล่าให้วันนี้เรียนอะไรบ้าง บอกว่าจะดูแลคนไข้ให้ดีที่สุด และขอบคุณที่ท่านให้ผมได้เรียนรู้ เวลาเกือบ5 ทุ่ม ไฟเริ่มกระพริบ แอร์ดับชั่วขณะ ผมนิ่ง แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหู ขอบใจ หมอ แล้วห้องกลับมาเงียบสนิท แต่ผมรู้ว่าท่านไปแล้ว อาจารย์ใหญ่คนนั้นถูกฝังไปพร้อมกับความเงียบ แต่ทุกครั้งที่ผมเข้าห้องผ่าตัด ผมยังจำมือข้างนั้นที่ยื่นออกมา ราวกับจะบอกว่า เรียนต่อเถอะ ฉันยังอยู่ตรงนี้